สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แคทก็จะมาทำคลิปแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ชื่อนางสาวจุติพรชัยชนะนะคะ อายุ 35 ปีค่ะ อันนี้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการจริงๆเลยนะคะ ชื่อเล่นจริงๆตั้งแต่พ่อตั้งให้ตั้งแต่เกิดเลยชื่อเหมียวนะคะ ชื่อแมวเหมียวค่ะทุกคนไม่ได้ชื่อแคทนะคะ อ้าวแล้วทำไมเรียกว่าตัวเองว่าแคทนะคะ ก็คือว่า พ่อที่เป็นฝรั่งนะคะป๊าป๊าที่คนนอร์เวย์เนี่ยค่ะ ตั้งให้แคทตั้งแต่15 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่าขอโทษ ฉันอยากเปลี่ยนชื่อให้เธอเรียกง่าย ๆว่าเคทได้ไหม เพราะว่า ชื่อแมวเหมียวมันเรียกยากนะคะ ก็เลย เรียกตั้งแต่นั้นมาเลยนะคะ แต่เพื่อนๆอยากจะเรียก ว่า เหมียวเฉยๆ เรียกแมวหรือว่าเรียกแคทเฉยๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่แคทออกมาแนะนำตัวเอง เพราะว่าไม่ค่อยกล้าที่จะออกกล้อง หรือว่า พูดคุย ในกล้องนะคะยังไม่ชินค่ะ ยังเขินอยู่ ก็แคทเขียนสคริปต์ไว้ด้วยนะคะ ว่าแคทจะพูดอะไร เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงค่ะ แคทมาอยู่นอร์เวย์ได้ 5 ปีค่ะ แคทมาอยู่นอร์เวย์ได้ 5 ปีก็ คบกับแฟนก่อนหน้านั้นก่อนที่จะย้ายมาอยู่ถาวร 5 ปีก็คือคบกับแฟนมาปีกว่านะคะ น่าจะประมาณปี 5 เดือน ปี 6 เดือนได้ค่ะ ก็ มาเที่ยวนอร์เวย์3ครั้งนะคะ ก่อนที่จะแต่งงานทำวีซ่าแต่งงานย้ายมาอยู่ถาวรค่ะ ตอนนั้นก็มาเที่ยวมาเยี่ยมแฟนครั้งละ 3 เดือนนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ แรกๆก็ปรับตัวไม่ค่อยจะได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องสภาพอากาศ อาหารการกินแล้วก็ภาษานะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยแคทก็ไม่เก่งภาษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษานอร์เวย์นี่ยิ่งไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ย้ายมาก็เข้าไป เรียนโรงเรียนภาษา norsk ค่ะ ก็พอพูดได้ค่ะ คลิปนี้แคทก็จะมาแนะนำตัวเองแบบสั้นๆก็พอนะคะ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจอยากจะ ฟัง หรือเปล่านะคะ ก็แค่แนะนำตัวเองค่ะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ ก็ ถามเข้ามาได้เลยค่ะว่า เรียนภาษา norsk ยากไหมทำงานอะไร หรือว่าทำไมอยากมาทำ YouTube นะคะ ก็ ถามเข้ามาได้ค่ะ แคทก็จะ จดคำถามทุกคนไว้นะคะ แล้วก็เอามา ตอบเมาส์มอยในคลิปหน้านะคะ ในครั้งเดียวเลยค่ะ ค่ะแคทก็เป็นคนจังหวัดสกลนครนะคะแคทอยู่บ้านแคทอยู่สกลนครค่ะโตที่อุดรธานีค่ะโตที่อุดรก็เข้าโรงเรียนแล้วก็เรียนจบที่อุดรค่ะทุกคนแต่ว่าบ้านอยู่สกลนครค่ะบ้านแคทอยู่อำเภอเมืองนะคะ อยู่ใกล้ๆเขื่อนนะคะอยู่ใกล้ๆเขื่อน เขาเรียกว่าอะไรเขื่อนห้วยเดือก ไม่ไกลจาก พระตำหนักค่ะพระตำหนัก ภูพานราชนิเวศนะคะ ไม่ไกลกันนะคะ พระตำหนักในหลวงกับพระราชินีนะคะท่าน สมัยที่ท่าน สมัยนู้นนะคะท่านก็ เสด็จบ่อยๆนะคะก็ บ้านแคทก็มีภูเขา บรรยากาศดีนะคะ คล้ายๆกับว่าที่ตรงนั้นเป็นบ้านพักตากอากาศของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระราชินีอะค่ะอากาศดีมากๆค่ะทุกคน ตัดสินใจมาทำ ช่อง YouTube นะคะเพราะว่าแคทเป็นคนที่ชอบดู YouTube มากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรายการทำขนมรายการอาหารรายการตลกหรือว่าหลายๆอย่างนะคะโซเชียลก็ค่อนข้างจะดีค่ะเราค้นหาทุกอย่างได้จาก YouTube นะคะไม่งั้นก็ Google นะคะทุกคน แคทพูดภาษาอีสานนะคะ สังเกตนะคะพูดภาษาไทยไม่คล่องเลยค่ะ พูดภาษาอีสานนะคะแต่ว่าที่พูดภาษาไทยเพราะว่ากลัวคนอื่นเขา ฟังไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพูดภาษาอีสานนะคะแคทบอกภาษาอีสานนะคะทุกคน แต่ว่า พูดภาษาสกลไม่เป็นนะคะเพราะว่าไม่ได้โตที่สกลนครนะคะค่ะคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแนะนำตัวสั้นๆของแคทนะคะเพราะว่าแคทก็ไม่รู้จะ พูดอะไรค่ะเพราะว่าเขินกล้องนะคะทุกคนแต่ว่าวันหลัง ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะคะว่า อยากให้แคท เล่าประสบการณ์อะไรที่ อยู่ในนอร์เวย์นะคะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การเข้าโรงเรียนประสบการณ์การทำงานนะคะว่าเคยทำงานอะไรมาแล้วบ้าง หรือไม่ก็ ชม รอบๆบ้านแคทนี่แหละค่ะว่า บ้านแคทเป็นอยู่ยังไงนะคะ ก็ตอนนี้แคทก็ทำคลิปก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคลิปทำอาหารคลิปทำอาหารเล็กๆน้อยๆนะคะแคทชอบไปตกปลานะคะไป เข้าป่าหาเห็ดหาผัก ไม่งั้นก็ คลิปปลูกผักที่บ้านนะคะเป็นโรงเรือนเพาะชำผักนะคะแล้วแคทก็จะมาอัปเดตคลิปพยายามที่จะอัปเดตคลิปบ่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะทำงานเยอะไปหน่อยอะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาให้กำลังใจแคทนะคะขอบคุณนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ